สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวกับปลาแห้ง วันนี้มีปลาแห้ง กับ ส้มงัว พริกแห้งพี่น้อง อืม แบบ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ อืม คุยกับอลิซา คุยสองทางทำคลิปไปด้วย กับมือนี่ ลูกก็กิน ทางคุณแม่ก็กินทางนี่กินข้าวด้วยกัน แม่ลูก
เอา
พี่จำกินชา อืม เรื่องลูกออนไลน์น้ำกัน อืมพริกคือเผ็ดอ่ะ ขึ้นหูเลยหางเดียว อันนี้เป็นส้มงัว สุกแล้วค่ะ หมกละเศร้า สองหมกสี่สิบ เผ็ดแห้ง
ไม่ร้อนไหม
ถ้ามันร้อนก็เป่า เหลือกี่นาทีเหรอลูก
พี่ไทยมันมีร้อนไหม
อืมไม่ ไม่ร้อน อากาศดี ไม่เหมือนตอนที่ถ้าเรามาเดือน ฟาคันซี่อ่ะ ร้อน แต่อันนี้ไม่ร้อนเพราะมัน หน้าหนาวเมืองไทยมันไม่หนาวมาก
เดือนที่เรามาฝนตกไม่ใช่เหรออบอ้าว
ฮะ อะไรนะ
เดือนที่เราไปอ่ะ
อืม มันหน้าฝน ฝนตก
นี่มันหน้าหนาว
อืม นี่หน้าหนาวอากาศเลยดีสำหรับ
เออถ้าไปหน้าหนาวอ่ะ
ไม่หนาว ต้องไปหน้าหนาว อากาศถึงจะดีพอดีไม่ร้อน อะไรข้อความพี่จำเหรอสั่นสะเทือน มีแมงวันอยู่สองตัว คิดสิหาไม้ตีแมงวัน หาไม้ตีแมงวันมาตี อืม
อีกยี่สิบนาทีหนูต้องออก
โอ้ยรีบกินเลยลูกไม่ต้องสนใจกล้องกับมิมิตั้งใจกิน ผมไม่หวีใช่ไหม ต้องหวีหน่อยอ่ะ มันพาให้พี่แกมาหวีผมให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็หก เดี๋ยวจะเลดเพราะไอ้ ถ้วยครับมันจะหกใส่ตัวเองอ่ะ อืม ให้พี่ดูแลน้อง แซ่บ สวัสดีครับ อืม เห็นพ่อใหญ่แอดไปหาบ่ลูก เอาคอเสื้อออกหน่อยตังคอเสื้อปิดเข้าข้างใน อืม จัดดีๆลูก อีกข้างหนึ่งคอเสื้อมันยังไม่ออกเลย อืม พ่อใหญ่แอดไปหานะลูก แม่ตั้งให้พ่อใหญ่ใหม่ อิ่มยัง ป๊าป๊าซื้อขนมปังมาให้ไหม เย็นนี้จะได้กินแม็กแล้วเว้ย ฮะ เย็นนี้จะได้กินแม็กโดนัลด์แล้ว ป๊าป๊ามาโทรมารายงานแล้ว ว่าจะพาลูกไปกินแม็ก ไปกินแม็กหรือซื้อเข้ามา
ไปใช่ไหมตอนประมาณ
เป็นไร ชาหก มะพร้าวอ่อน
แต่
เออ
ถ้วยถ้วยชงชา
แต่พ่อมัน
เสียดายไม่แต่
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม